อาร์เซนอลนี่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลหลายคนดีใจเก้อเลยนะครับแหมไปเสมออยู่ตั้งนานนะทำให้แฟนลิเวอร์พูลหลายคนในช่องผมเนี่ยดีด้าเลยว่าแบบโอ้ยซิตี้เสมออาร์เซนอลก็เสมออะไรอย่างนี้สุดท้ายก็มาชนะจนได้ส่วนเชลซี พาเมอร์มึงจะโหดไปไหนครับพี่ คือคลิปนี้ผมขอเน้นสองทีมนี้เลยนะถ้าสองทีมนี้แฟนสองทีมนี้อาร์เซนอลกับซิอ่าเชลซีมาดูกดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคขอเริ่มที่อาร์เซนอลก่อน คือผมไม่เข้าใจว่าคุณมาเหนื่อยกับวันนี้ได้ยังไง วันนี้คือผมไม่ได้ดูถูกเลสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ด้วยฟอร์มด้วยมาตรฐานด้วยการเล่นในบ้านและคุณต่อเขาเยอะมาก คุณไม่ควรต้องมาเหนื่อยแบบนี้และคุณนำก่อน สองศูนย์ ด้วย บางคนมองไปที่ลูกสามลูกสี่ใช่ไหมแฟนอาร์เซนอลหลายคนเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างชื่อคุณโกเหยาในช่องผมเนี่ยจะเอาลูกสามลูกสี่แล้วตอน สองศูนย์ น่ะแต่คุณก็มาโดนหนึ่ง สอง สอง สองจนแฟนอาร์เซนอลผมมั่นใจเลยครับตั้งแต่ สองสอง ยันนาทีเก้าสิบอะเยี่ยวเหนียวครับ เครียดครับบ่นครับอุทานครับเผลอๆแม่งร้องหาสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งไปไม่ต่ำกว่าสิบรอบอะแฟนอาร์เซนอลอะและกว่าจะได้ลูกสามอะโอกาสยิงสามสิบครั้ง สิ่งที่คุณทำกับซิตี้แม่งมันนี้เลยอะต่างกันแค่อ่าเลสเตอร์เขาไม่เหลือสิบคน วันเจอซิตี้มีโอกาสยิงโดนยิงไปเท่าไหร่วันนี้คุณมีโอกาสยิงเลสเตอร์เท่านั้น แล้วกับวันกับซิตี้แม่งคุณเสียประตูแม่งโคตรยากกับสเปอร์แล้วคุณเหนียวแน่นมากแล้วอยู่ดีๆวันนี้คุณมาแจกอะไรของคุณเนี่ย คือแบบมันไม่ควรเหนื่อยแบบนี้ในวันนี้นะครับคือแบบผมที่เชียร์คุณเนี่ยที่ผมพูดที่ผมไม่ใช่ว่าจะอะไรนะคือผมเชียร์คุณไงผมอยากให้คุณเป็นแชมป์ถ้าคุณสะดุดวันนี้ผมท้อเลยนะเนี่ยผมเหนื่อยกับคุณด้วยเลยอ่ะเออคือไม่ควรมันเหนื่อยกับแมตช์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ต้องปรับตัวนะครับปรับปรุงนะหลายคนบอกผมดูไม่ได้ ผมดูแบบได้ไม่ต่อเนื่องเพราะมันสะดุดมากนะครับขอบ่นทรูตรงนี้เลยนะจ่ายตั้งร้อยจ่ายตั้งห้าเก้าเก้าแต่สะดุดบ่อยมากนะครับ คือแบบ เขาเรียกอะไรวะ ไม่ควรเหนื่อยอย่างนี้แล้วกันก็ปรับปรุงแล้วกันครับเวลาคุณเจอทีมที่ดีกว่าคุณเล่นยังไงเวลาเจอทีมที่จะเป็นรองให้รักษามาตรฐานเดิมให้เล่นอย่างมีวินัยเหมือนเดิมอย่าประมาทไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีวันที่คุณกลับมาแบบนี้ไม่ได้นะบางคนใช้คำว่าโกงความตายอาร์เซนอลวันนี้ไม่ได้โกงความตายนะครับคุณไม่ได้โดน สองศูนย์ คุณไม่ได้เยือนคุณไม่ได้เหลือสิบคนแล้วคุณโดนนำแล้วกลับมาชนะนะครับคุณแค่รอดหวุดหวิดนะครับวันนี้อ่ะกลับมาที่เชลซีครับ เห็นคมชมซานโชกันเต็มเลย คือผมย้ำอีกครั้งย้ำเป็นครั้งที่ไม่รู้ ครั้งที่เท่าไหร่ท่านนับในไลฟ์ว่าเป็นครั้งที่สิบอ่ะ ไม่เสียดายนะ คือผมไม่ได้อะไรอาวรณ์ไม่เสียดายไม่ได้แค้นไม่ได้อิจฉาอะไรนะครับเชลซีได้ไปแล้วดียินดีด้วยครับให้เขาได้อยู่ในที่ที่เขามีความสุขคือผมมีเสื้อซานโชแล้วผมชอบเขาเราอาจจะด่าเขาได้ซื้อเสื้อแมนยูแต่ถ้าเขาออกไปแล้วเขาได้ดีดีกับเขาด้วยดีใจกับเขาด้วยและดีใจกับเชลซีด้วยขอให้เขาดีต่อเนื่องแล้วกันแต่ที่ต้องพูดถึงมากกว่า โคพาเมอร์ สัตว์เฮ้ยดูเฉพาะฟรีคิกอ่ะ ตำแหน่งหน้าต่ำไปลุ้นดาวซัลโวอีกปีหนึ่งแล้วมันดูทรงเนี่ย โอ้คือผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้กี่ลูกนะสองหรือสามไม่รู้วันนี้อีกสี่ใช่ไหมครับแต่แอสซิสต์มีสี่ครั้งในเกมหนึ่งกับนัดก่อนนู้นยิงและจ่ายเกินสิบไปแล้วนะ ผมว่าถ้าเอายิงและจ่ายเนี่ยน่าจะเกินฮาแลนด์ด้วยซ้ำแล้วมันตอนนี้ไม่แน่ใจนะเช็คข้อมูลให้ผมหน่อยคือโหดมากนะครับไม่อยากจะเชื่อว่าปีนี้เมื่อเชลซีดีขึ้นโคพาเมอร์จะยัง top ได้ขนาดนี้มาดูกันว่าปีนี้จะดีกว่าปีก่อนปีที่แล้วได้มากแค่ไหนนะก็เชลซีลุ้น top four แบบเต็มตีนครับงานนี้ทีนี้ เมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรวะแต่สิ่งที่ยังต้องปรับนะที่ผมบอกนะเชลซีที่ผมพูดไปอ่ะนัดนี้คุณโดนล่อเป้าไปสิบเก้าครั้งนะครับก่อนหน้านี้สามสิบสองครั้งคุณไม่เสียประตูวันนี้โดนล่อเป้าไปสิบห้าครั้งเสียสองนะเกมรับยังต้องปรับปรุงนะครับแล้ววันนี้ที่ผมเห็นคือนอตติงแฮมฟอเรสต์กับไบรตันแพ้นัดแรกแล้วนะถึงตรงนี้เหลือแค่ซิตี้กับอาร์เซนอลที่ยังไม่แพ้นะครับส่วนลิเวอร์พูลวันนี้นะขอปิดท้ายตรงนี้เลยนะครับลิเวอร์พูลนะ เมื่อกี้ผมพูดไปในไลฟ์แล้วถ้าคุณยิงสองสอบตกนะครับยิงหนึ่งนี่ตกเลยนะยิงสองยังก็ยังแค่ ผ่านถ้าเป็นคะแนนก็คือเกรดสองอ่ะยิงสามเกรดสามต้องยิงสี่ครับถึงจะได้เกรดสี่วันนี้ก็มาดูกันว่า หมดคืนนี้แล้วลิเวอร์พูลจะเป็นจ่าฝูงไหมอ่ากดติดตามช่องให้ด้วย